อ้าวเริ่ม โอเค สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กัน Roblox map ของ Friday Night Funkin' นั่นเอง ต้องมาอ่านใหม่ โอ้เดี๋ยวออกก่อน <laughs> เราจะอยู่ทีมเขาไม่ได้ โอเค มา Friday Night Funkin' นะคะ วันนี้ก็เดือนธันวาแล้วเขาจึงเปลี่ยนแปลงไปเยอะก็เป็นแบบคริสต์มาสนะคะโอ้เปลี่ยนแปลงเยอะกว่าฮาโลวีนอีก ฮาโลวีนนี่ไม่กี่อันเอง ก็ไปทัวร์รอบๆนั้นหน่อยนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างกันนะคะ โอเค ต้องจัดดีๆก่อนไม่งั้นมันไปไม่ได้ โอ้ ตอนนั้นดูเดือดเกิน ตอนนั้นดูเดือดเกินดูเดือดเกิน ไม่ได้ ใครตายวะ เฮ้ยมีคนตาย นายใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ คืออยากไปที่ที่มันสงบสงบอะแต่ ซื้อไปปีมาขายเครียด กด E แล้วก็ ดื่มแล้วก็ดื่ม ชื่นใจ ทุกคนได้ยินไหม เสียงแบบ โคตรเลยเว้ย อุ้ยเดี๋ยว อ้อมไป เราไม่ต้องการคนเล่นด้วยนะ เราจะไปตรงนี้ ตรงเรา เดี๋ยวจะไปฝั่งบอยเฟนบ้างนะ คลิปนี้จะอัดเพียงแค่ประมาณ 9 นาทีแล้วกัน ถ้าลืมก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเล่นจนเพลินเกินไปอ่ะไม่รู้ตัว เราไม่รู้ตัวจริงๆนะคะ ต้องขออภัย ในเรื่องนั้นด้วยนะ โอ้น่ากลัวอ่ะ โอเค เราอย่าเพิ่งพูดอะไรนะ ไปเร็ว อุ้ยพลาด อย่าบูลลี่กันนะ เพราะว่าเล่นไม่เก่งจริงๆ โย โย เมื่อกี้นิ้วไม่โดนคีย์บอร์ดด้วย เมื่อกี้กดมั่วเลยนะ เย้ เล่นคนเดียวนี่มันก็สนุกอย่างนี้เนี่ยกันนั้นบ้างเนี่ย อุ้ยทุกคนได้ยินไหมเมื่อกี้มีเสียงแบบโอ้ โอ้ย โอเคไปที solo Animal เล่นแล้ว อันนี้ยังไม่เล่น Hard คือเราเป็นคนที่ชอบ mod แอนนี่สุดๆเลยอะเพราะว่ามันเป็น mod ที่แบบ ไงอะเพลงเพราะสุดๆเลยอะ อู้ไล่โคตรพูดเหมือนของซาดี้เลย คนเอาเพลงนี้เป็นอันแรกชัดๆ โอ้ ตึ๊ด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  I watch out the put it off. I watch out the put it off. I watch out the put it off. ไม่รู้ร้องถูกไหมนะ เจอ original ปูนี่คือร้องผิดเลยอะ นี่สุดยอด ตัวเองเล่นได้ถือว่าสุดยอดเลยนะคะ เราไปดูคนอื่นบ้างแล้วกัน เดี๋ยวสดปิ๊บสดปิ๊บปีกก่อน ชื่นใจ ไปดูกัน ไปดูซิเราจะมานั่งกลางลำโพงมาดูเขาว่าเขาเล่นอะไร อาโกติเหรอ โอ้ แต่ดูยากมากเลยเนาะ ก่อนจบคลิปเราจะมาทัวร์รอบนี้กันนะ เพราะว่าเราจะตัดแป๊บเดียว เราไม่ได้ตัดนานขนาดนั้น เดี๋ยวมันจะตัดจบแบบ คลิปอันนั้นอีก <laughs> โอ้ยช่างเถอะ วะ งั้น โอเค ไปไม่ได้ <laughs> ไปไม่ได้ เพลงสุดท้ายก่อนไปขอสั้นๆละกัน อย่างเพลง Love ดีไป ไปดูคนอื่นเขาเล่นดีกว่า โอ้ย กด E นี่คือของขวัญน่าขโมยมาก โอเค ชึบ เรามาเจอทัวร์รอบนี้กันนะ นึกว่าอะไร โอ้โห คือแบบ เฮ้ย เสียงดังมากอ่ะ รถไฟนี่ เหมือนเนื้อ เหมือนเบคอนอ่ะ ทุกคนว่าปะ จากคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเวลามันจะตัดจบไปเลยแบบโง่ๆ งั้นก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอไลค์เยอะๆ ขอซับ 2,000 ขอกี่ซับก็ได้อะแต่ขอให้มีคนดูก็พอ แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยนะคะว่าเป็นยังไง ก็ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย